สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แตงกวา แตงกวา น้องแตงกวา แตงกวาดูนี่ค่ะ แตงกวาค่ะ ยูฮู ว้าว ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกกุหลาบ สวยไหมคะ ดอกกุหลาบ อ่า ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหม โอ้ย ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบหนึ่งดอก ดอกกุหลาบหนึ่งดอก นี่ อ่า มาคุณครูขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูก่อนอ่ะแตงกวาเอามาให้ดูก่อนได้ไหมคะ อ่า ขอบคุณค่ะ อ่ะ อันนี้คือเลขหนึ่ง แตงกวาฟังนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง one one อ่ะ แตงกวา อ่ะ ใช่ใช่ค่ะอ่ะแตงกวานั่งดีๆก่อนสิคะ แตงกวานั่งดีๆก่อน อ่า อันนี้คือเลขหนึ่ง แตงกวาขาแตงกวายูฮู ยูฮู แตงกวาจ๋า อันนี้คือเลขหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเลขเจ็ด อ่ะครูไก่วางไว้ด้วยกัน วางไว้ด้วยกัน อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง แตงกวารอฟังครูไก่พูดก่อนนะคะ อันนี้คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอ่ะ อันนี้เลขเจ็ด อ่า ใช่ใช่เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน คุณครูไก่ยังไม่ได้บอกเลย แตงกวารอฟังคำสั่งก่อนนะคะ อันนี้เลขหนึ่ง แตงกวายูฮู อย่าเพิ่งไปค่ะลูก อย่าเพิ่งไปรอก่อนเอาครูไก่ขอเลขหนึ่งหน่อย โอ้ เก่งจังเลย เลขเจ็ดไม่เอา เลขเจ็ดไม่เอา เอาเลขเจ็ดวางไว้ เลขเจ็ดวางไว้ เอาวางไว้ เลขเจ็ดวางไว้ อ่า เก่งมากเลย อันนี้คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอ่า ที่แตงกวาถืออยู่คือเลขเจ็ด เลขเจ็ด อันนี้คือตัวเลขหนึ่งเอาถือไว้หน่อยค่ะ แตงกวาค่ะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอ่ะขอเลขหนึ่งหน่อยค่ะ ขอเลขหนึ่งหน่อยค่ะ <laughs> ขอเลขหนึ่งหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลยตบมือหน่อยค่ะ แตงกวา แตงกวาที่ตบมือหน่อย <laughs> แตงกวาตบมือหน่อยสิคะ ตบมือหน่อย โอ้โห